ลืมของเด้อ ของหนัก
ป้าดังแนวเรื่อง
ต้องแชร์ไลค์ด้วยบอใส่แคปชั่นแมนครับแชร์ไลค์แล้วก็ใส่แคปชั่นไม่ไปโพสต์แบบ ไปโพสต์แบบให้มันเป็นเมียนอย่างก็มีพื้นหลังแหม
พ่อเขาเอาลงช่องเขานะ
ใช่ก็เอาลงช่อง
โอเคแอนอดีเพราะว่าผู้การเรคคอร์ดมันไม่เดินแล้ว
ตามเจ็ดแสนนะครับ เอาลงช่องพ่อก็ได้ ลิขสิทธิ์เพลง อยู่เป็น ของคุณถูกกันปุริสายด้วยครับ
วันนั้นน่ะหน้าออกกล้องอ่ะที่เขามาสัมภาษณ์สวยมากจะได้ดูไหม
ดู
สวยเนาะ
ตอนร้องเพลงล่ะ
ใช
สวยสวยสวย่
ตอนร้องเพลงผิวสวยมาก
เพราะว่า
ผิวสวยมาก
ไม่แสงไฟที่บ้านมันสวยไง
โย่ พี่บอย
โย
นี่นะครับติดดาวไว้เลยพี่น้องจะได้อัปเดตตอนนี้ก็มี ตอนนี้ก็มีผลงานแสดงสดหน้าเวทีอัปเดตทุกวันนะครับวันละคลิปสองคลิปใช่ไหมครับพี่เจ
ใช่ครับ
วันนี้มีหรือยัง
วันนี้เดี๋ยวสี่โมงมีอีกอันหนึ่ง
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับเคลื่อนไว้แล้วครับ YouTube อรดี Official นะครับแล้วก็แฟนเพจแอนอรดีนะครับแอนอรดีที่เป็นภาษาอังกฤษนี่ก็ อัปเดตทุกวัน
ใช่ค่ะ
วันละสองคลิปนะครับช่วยกันไปกดแชร์นั่นก็คือเพจหลักนะครับเอาใหม่ด้วยนะฮะ
แอนอดี
อ่าอียังก่อนอันอียังก่อน
เชียล
แอนอรดี
ตัวเองเพลงอะไรนะ เอาเวลา ไหลลอยไปอียังก่อนตัวแฟนมาจากใดไหมช่องที่ช่องคณะหมอลำใจเกินร้อยตอนนี้สามล้านวิว
ตัวแฟนมาจากไหน
เนี่ย
ไอ้เพิ่นขิงมาได้แต่ดันเพิ่นน่ะมันสามล้านเด้
เออ สามล้านวิวนี้เห็นบอ
ไปปั้นเนอะ
ไปปันเด้อ ผู้ใดมาปันในชีวิตน่ะ
เออสายปัน
ของน้ำปันน่ะ
น้องน้ำปัน
ใช่อยากทำจริง
ดีอ่ะ
เอาไว้ลองเพลงเอาไว้อัดแบบ
ก็อยากทำ
เอาวงตีมาตั้งแล้วแล้วก็ร้องแบบบันทึกเสียงสิเนาะ
ผักผักอยู่เนี่ยยังผักได้เลยมันอยู่ แล้วมันของผัก
หมอ
อยากทำจริง
อืม เนี่ย แหวนไปไหน
ค่ะมี
โอเคกลุ่มปิด อี พี สุดท้ายของเดือนนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมเตรียมปั่นนะครับสายปั่นทั้งหลายนะครับขอ
เมาแล้วจ้าคอมเมนต์
ขอสองล้านวิวในมือแรก
รอในกลุ่มนะจ๊ะ
รอในกลุ่มแล้วค่ะตัวเขาเรียบเผื่อความสบายใจอีหลีเพราะว่าคนมาหลายมูจะเรียกว่าตัวเด้อ
อืม เยอะแล้วตอนนี้ สามพันสองร้อย คนแล้วในกลุ่มใช่ครับ
สี่ โอเคสันสบายใจคุณแม่หลังคอดจ้ะ
ครับ ผู้ใด
ชุด ชุด เอาฟิวฟิวหรอเอาฟิวฟิว
นี่ไหมใครอยู่นี่
แชร์ให้หน่อยทุกคน ผู้สาวอายเก่งคืออย่างนี่
นี่
มีนี่พอ
ไม่หนีหรอก
ผู้สาวอาย ที่นี่ มันเก่งคือหยัง มันต้องฟังดนตรีด้วยทุกคนมันจะอินมันคือฟังนี่บ่ไห้เนี่ยให้ตีเลย
บอก คือดู feel น่าสงสารนะแต่คือรอสวยแต่ว่าคือแสดงออกมาตามเนื้อหาของเพลงได้แบบ smooth ดีมาก
มันอินได้มาดักมันกำลังเซ็ต
ตายแล้ว
มานิ่งหน่อยรอฝรั่งได้ดิ
มาดังแล้วเซ็ตผมใหม่
ตายแล้วคุณแม่ เราจะแบบว่านิดนึงเนาะ อะไรคะ
เขาอยู่หน้าเซ็ต เขาไปเบิ่งหน้าเซ็ตเตรียมวีหน้าเซ็ต
คู่จิ้นนินเอาไปเหรอทุลักทุเลใส่มา
ทีนี้ ตายละ
สร้างแต่งหน้าก็เอาเสือไปเกียกหมดทั้งไหน
เมื่อวานไปแต่งแอนโทเนียหมดเลยนี่
เอ๊
ผมว่าแต่งแอนโทเนีย
ปา
มื่อนี้แต่งแอนอรดีต่อ
เออ
มืออื่นเป็นแอนหน้า
แอนนาที่ไปปูบอก
แอนแอนแอนซื้อแอนมาเรียกว่าแต่งหน้ามืออื่น
มันครบจิ
รถโค
ไปมกไปนอนพ่นปวกทั้งไหนนี่